คุณคิดว่าอนาคตพลังงานของโลกกำลังจะพลิกหน้าไปสู่ความปลอดภัยและยั่งยืนหรือไม่ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้น ฟิลิปปินส์กำลังผนึกกำลังกับเกาหลีใต้เพื่อก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก และนี่อาจเป็นก้าวสำคัญที่หลายคนยังไม่รู้จัก ในวันนี้ 2 พฤศจิกายน สำนักงานการสื่อสารประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ PCO ได้ประกาศข่าวใหญ่ผ่านแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า บริษัท DLENC DLEC ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ ดีแอล กรุ๊ป ดีแอล กรุ๊ป ยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้ได้ร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับ มอรันโค เมอรัลโค บริษัทผู้ให้บริการไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์เพื่อผลักดันโครงการเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบโมดูลาร์ขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า SMR ในประเทศฟิลิปปินส์ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึง SMR เหมือนกับเครื่องจักรขนาดกระทัดรัดที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ได้อย่างปลอดภัยและสะอาด โดยใช้พื้นที่ก่อสร้างน้อยกว่า1 ใน 4 ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิม และใช้เวลาสร้างเพียงแค่ 3-5 ปีแทนที่จะเป็นหลายปีเหมือนโรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าอุปกรณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แต่ยังให้พลังงานที่เสถียรและเชื่อถือได้สูงอีกด้วยนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังหันมามอง SMR เป็นทางเลือกใหม่สำหรับการผลิตไฟฟ้าเพราะมันตอบสนองต่อความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้น โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงเช่นเดียวกับที่ฟิลิปปินส์กำลังทำเพื่อแก้ไขปัญหาไฟฟ้าขาดแคลนในบางภูมิภาค สำนักระบุเพิ่มเติมว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทีมงานได้เริ่มศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบโมดูลาร์ขนาด 320 เมกะวัตต์หนึ่งแห่งในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศมีแหล่งพลังงานใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันหรือถ่านหินมากนัก และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เห็น การลงทุนนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่ยังเป็นการปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ 1 พฤศจิกายน นายเฟอร์ดินานด์ โรมอนเดส มาโกส ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ได้มีโอกาสพบปะกับทีมผู้บริหารระดับสูงของ ดีแอล กรุ๊ป ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นช่วงนอกการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 32 พวกเขาหารือกันถึงแนวโน้มพลังงานของบริษัทและโอกาสการลงทุนอื่นๆในฟิลิปปินส์เพื่อให้เกิดความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่อาจไม่คุ้นเคย ดีแอล กรุ๊ป เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2482 ตามปฏิทินไทย และมีประสบการณ์ยาวนานในการดำเนินธุรกิจด้านการก่อสร้างปิโตรเคมีและพลังงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก แต่พอมาเรื่องนิวเคลียร์นี่คือจุดที่มักเกิดความเห็นต่าง บางคนอาจชื่นชอบเพราะมันเป็นพลังงานสะอาดที่ช่วยต่อสู้กับภาวะโลกร้อน แต่คนอื่นๆอาจวิตกว่าความเสี่ยงจากอุบัติเหตุหรือขยะรังสีโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์เชอร์โนบิลหรือฟุกุชิมะคุณคิดอย่างไร การเลือกใช้ SMR จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับฟิลิปปินส์หรือเปล่า หรือมันจะกลายเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดการถกเถียงเรื่องความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราต้องการฟังทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยสำนักข่าวอินโฟ เควส 2 พฤศจิกายน 2568